สวัสดีครับผม winjaidee DIY คลิปนี้จะนำน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ที่ถ่ายออกจากรถยนต์นะครับ นี่นะครับผมนี่ กรองน้ำมันเครื่องยังอยู่ในกระมังกันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะนำน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มาใช้ประโยชน์กันตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็คือตรงโคนเสาชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างที่เป็นปูนนะครับ แล้วก็ต่อเสา ขึ้นชั้นบนเป็นไม้นะครับนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดนะครับ นี่ถ้าเป็นบ้านไม้ชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ ปลวกนะครับในปลวกจะเดินทางนะครับ ขึ้นตามนี่รอยแตกของปูนนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ก็จะมี อันนี้จะเป็นโฟมนะครับ โฟมนี่ก็เพื่อ ฉีดกำจัดปลวกกันนี่ตามซอกตามมุมนะฮะที่ปลวกจะขึ้นไปกินไม้นะครับชั้นบนนะครับนี่แต่ ด้านล่างนะครับนี่ ผมก็จะนำประโยชน์ของ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ นี่มาใช้ประโยชน์นะครับ นี่ผมเจาะรูไว้นะครับนี่ เจาะรูแล้วก็นำน็อตนะครับ นี่หัวมนๆแบบนี้นะครับ ปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็จะนำนี่นะครับผมนี่ กลวยนะครับนะกลวยเพื่อ นำนะครับนำน้ำมันเครื่องเก่านะครับ นี่เทลงไปนะครับ นี่ตรงโคนเสานะครับ ชั้นล่างนะเทกันทุกเสาเลยนะเพื่อป้องกันปลวกนี่ ขึ้นนะครับ นี่ไปกินไม้ด้านบน น้ำมันเครื่องเก่า จะอยู่นะครับตรงโคนเสามานานมากนะครับ ผมนี่ก็จะ ไม่สลายไปไหนนะครับ นี่ประโยชน์ก็ป้องกันปลวกได้นานกันนะครับ แล้วก็เป็นที่อับอากาศนะครับ ผมนี่ก็จะไม่เกิดนะครับ ผม เหตุนะที่เพลิงนะครับ เพลิงไหม้กันได้นะครับนี่ก็ปิดน็อตให้เรียบร้อยนะและไกลแรงน้ำกันด้วยนะครับ ก็ไม่เป็น นะครับมลภาวะนะครับ ต่อสิ่งแวดล้อมกันนะครับนี่หรือ น้ำมันเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ ไม่นำไป เทโคนเสากำจัดปลวกก็ เมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ นะครับ ผมนี่ใส่แกลลอนปิดแล้วก็ ไปทิ้งถังขยะกันได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ นี่ช่วยลดการเลอะเทอะนะครับ นี่ที่ การระบบจัดเก็บขยะนี่จะได้เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เอามาใช้ประโยชน์ มาใช้ประโยชน์กำจัดปลวกกันที่บ้านกันนะครับ อันนี้ก็โอ้เทมาหลายรอบแล้วนะครับ ผมก็ได้ประโยชน์นะครับ ก็ ชั้นบนที่เป็นไม้ตอนนี้ก็ ไม่มีนะครับ ไม่มีปลวกขึ้นไป กินไม้แล้วนะครับเนี่ยอันนี้เทลงกลวยไปเลยนะครับผม โอเคนะครับนี่นะครับผม ค่อยๆเทฮะ ก็ประโยชน์นะครับที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องในตนเองนะครับ ก็ มีประโยชน์นะครับก็ มา ใช้นะครับเทโคนเสานะครับนี่ป้องกันปลวกกันได้ ก็ น้ำยากำจัดปลวกนะครับ ก็เคยนะเคยนำ มาฉีด มาอัดกันในพื้นนะครับ แต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็ น้ำยากำจัดปลวกก็หมดฤทธิ์ไวมากเลยนะครับ ผมก็ ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซื้อน้ำยานะครับ มากำจัดปลวกกันนะครับ ก็โอ้หลายตังค์กันแล้วนะครับ ผมก็ ประโยชน์ยังมีกันอีกนะครับ ผมนี่เดี๋ยวจะ นำน้ำมันเครื่องเก่านี่ไปใช้ประโยชน์กัน อีกครับผมนี่ อีกที่หนึ่งใกล้ๆตรงนี้นะครับ ผมนะเดี๋ยวไปใช้ประโยชน์กันต่อเลยนะครับ ประโยชน์ต่อมากันเลยนะครับ ประโยชน์ของน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ที่มากันที่ราง นี่รางล้อเลื่อนนะครับ นี่ของประตูเลื่อนนะ ก็ นำแปรงนะครับ นี่แปรงก็ จุ่มน้ำมันเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ ก็นำมา ทา รางนะครับ นี่รางล้อเลื่อนนะครับ ของประตูเลื่อน ก็จะ ช่วยป้องกันสนิมกันได้นะครับ ก็แล้วก็ทำให้ล้อเลื่อนนี่แหมลื่นขึ้นนะครับลื่นขึ้นนะครับผม มาลองเลื่อนกันดูเลยนะครับหมายว่าลื่นจริงไหมนะครับ ผมนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ จะทานี่ให้ ทั่วเลยนะครับนี่ รางทั้งหมดกันเลยนะครับผม เมื่อนำน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ผมนี่มาเทใส่นะครับ ผมนี่ในโคนเสานะครับ เพื่อป้องกันปลวกนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องปิดนะครับ ผมก็นี่นะ น็อตหัวเห็ดนี่หัวมนๆแบบนี้นะครับ นี่ก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็นะ อยู่ตรงมุมเสานะครับ นี่ก็ ไม่สะดุดอะไรกันนะครับ ผมเนี่ยเพราะว่าแหมเขาเป็นหัว เรียบๆมนๆอย่างนี้นะครับ ผม ก็มีไอเดีย นะครับ ผมนี่ที่เป็นประโยชน์นะครับ ผมก็จะนำมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ